อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาคือ กุ้งอ่ะจะส่งไปให้วันที่วันที่สิบสี่จริงๆเราถามมันแหละว่าจะให้กุ้งน่ะส่งไปมือใด ก็เลยมันก็เลยบอกว่าขอเป็นวันที่สิบสี่ครับ เออเอาโอเคกับวันที่สิบสี่แต่ว่าก็บอกมันอยู่ว่าบ่บ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องรีวิวกินก็กินตื้อๆ <laughs> นั่นแหละครับกุ้งก็น่าจะได้ส่งไปให้น้องวันที่สิบสี่ ส่งไปก็น่าจะประมาณห้าสิบชุดแหละ แต่ว่าก็บอกว่าไม่ไม่ไม่อยากให้รีวิวถ้าเกิดว่าแบบทำ รีวิวผมก็ต้องจ่ายมันอะซึ่งผมไม่ได้อยากจ่ายไง เรื่องของเรื่องอะ เข้าใจไหม ผมไม่ได้อยากจ่าย ผมแค่อยากส่งไปให้มันได้กิน แล้วถามว่าส่งไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้ส่งให้ฟรีๆนะ ผมก็เอาเงินนี่แหละ ที่มันเปมานี่แหละซื้อกุ้งให้มันอีกทีหนึ่งเป็นไงเรื่องอย่างนี้ย่อมเสียเปรียบ ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ ผมก็เลยต้องบอกมันก่อนว่ามึงอย่ารีวิวมึงกิน อ่ะบ่แซบนะบอกได้ว่าบ่แซบแต่ถ้าแซบมึงอย่ารีวิว อยู่ซื่อ เข้าใจปะ คือปกตินะมันขายดีของมันอยู่แล้วเออมันก็ทำนี่ก็ ขายดีแล้ว ก็บ่ได้ว่าอยากให้มันขายดีขึ้นหรืออย่างจังใดแต่ว่ามันก็ เออ มันของจริงอยู่แล้วนะกุ้งผมอ่ะ <laughs> บ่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  ผมจะ list ไปเลยว่าผมจะเขียนไปบนฝาเลยว่าห้ามรีวิวอย่าสลอรีวิว เอ้ารีวิวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยระดับไอเตเนี่ยต้องมี อันนี้พูดแบบตรงๆนะระดับไอเตตอนเนี้ยค่าตัวมันอะ งานชิ้นหนึ่งอะต้องอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นนะครับ นี่คือสตาร์ทนะ ต่อคนนะอันนี้บอกเลย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมส่งกุ้งไป แล้วมันไม่ได้ซื้อไง แล้วถ้าเกิดมันรีวิวอ่ะตายห่าละ ต่อให้เอามาถ่ายคลิป ห้าหมื่นหกหมื่นไปอยากใจ พอจ่ายหรือ แล้วถ้าไม่จ่ายล่ะมันก็ไม่ได้ ผมก็เนี่ยจะบอกว่า กินก็กินบ่ต้องถ่ายคลิปลงบ่ต้องอีหยัง เพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบ อันไม่ได้อ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ไม่รู้ดิคือตอนนี้น้องมัน ตั้งแต่หัวจรดเท้ามันอ่ะมันมันมีมูลค่าทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะต้องจับต้องถืออะไรทุกอย่างมันมันมัน มันเกินคำว่า มูลค่าคือคือทุกอย่างมันต้องเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดอ่ะเออจริงๆก็ไม่ได้อยากจะปลูกฝังว่า น้องจะต้องแบบคิดเงินหรือว่าต้องคิดอะไรแต่แค่เรากันถ้าสมมุติว่า มันไม่ทำแบบนี้มันกลายมันจะสเปะสปะ ตอนนี้เขาเหมือนเหมือน popular เหมือนเหมือนเหมือนบอยแบนด์อ่ะเออแต่มันเป็นบอยแบนด์ในรูปแบบของนักกีฬา เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาจะถือสินค้าหรือจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องมี มีบรรทัดฐานเพื่อไม่ให้มันมันมั่วซั่ว อืม แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ยัง ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน อ่ะผมผมจะเล่าให้ฟังเอาอย่างนี้ดีกว่าผมไม่ยกตัวอย่างอะไรผมยกตัวอย่างตัวเอง อย่างเช่นผมจะใส่เสื้อตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีแบบค่าใส่หรืออะไรต่างๆเออ อย่างนั้นอ่ะมันถึงจะแบบอยู่ได้ยาวๆไม่งั้นอ่ะถ้าทำแบบเนี้ยแป๊บเดียวครับกระแสก็จะไป อลาด